นะครับ สวยงามเห็นไหมโอ้ย ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Redmi Note แปด นะครับ ตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ตัวนี้บอกเลยว่าได้มาจาก เอ เอส Hot Deal นะฮะ ถูกมากประมาณ สามพันสองร้อย บาท แค่นี้คุณก็ได้เครื่อง Redmi Note แปด RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ในราคา สามพันสองร้อย ไม่ติดรายเดือนใดๆทั้งสิ้นหัวลิ้นพันหมดละ โอเค เราก็ออกมานานกันนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ออกมานานแล้วแต่ว่าตัวนี้เพิ่งจะจัดโปรกับทาง เอ เอส นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่บอกเลยว่าตายยับทุกตัวนะครับ ดู สวยงาม อารามเหลือเกินนะฮะ ตัวนี้สเปคคร่าวๆก็คือเป็น ซี พี ยู Snapdragon หกหกห้า อ่า Adreno หกหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็กล้องหลังตัวนี้มี สี่ แปด ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน แล้วก็ สอง ล้านนะครับ เป็นกล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล มีแจ็ค สามจุดห้า ให้นะครับ ยังไม่ได้ตัดออกแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็ Wi-Fi ตัวนี้เป็น Dual Band นะครับ ใช้ได้ทั้งสองอันนะ เป็น ยู เอส บี Type C สแกนนิ้วอยู่ด้านหลังนะครับ ถือว่าเป็นการจัดเรียงที่ดูดีใช้ได้อยู่นะครับ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็นชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ซึ่งถือว่า สามพันสองร้อย บาทให้มาขนาดนี้สุดยอดนะครับ โอเคมาเรื่องแรกเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ ตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าลื่นๆ ตามสไตล์ Redmi เขาอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม แต่มันจะมีบางจังหวะนะครับ ที่ว่าจะโหลดไม่ขึ้น ก็ไม่รู้จักอะไรเหมือนกันนะครับ รอแก้ไขกันต่อไป นะครับ เห็นไหม ลื่นปรี๊ด ลื่นปรี๊ด คือเรื่องโซเชียลเนี่ยคือคุณไปเล่นตัวต่ำกว่านี้แบบ Redmi แปด แปด เอ คุณก็ลื่นอย่างนี้อยู่แล้วแหละครับ ของเขาขึ้นชื่อ เออ ดูสิ ดูดิ เอาเขาสิ ไป ไปสำหรับ Instagram อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนฟีด เห็นไหม ปึ๊บ ไม่ใช่
ไหนทำหน้าสวยกัน
น้องคนสวย น้องคนสวย ปึ๊บ อันเดี๋ยวถ่าย story ให้ดู อืม ปึ๊บ อ่ะ เนี่ยเรามาดู frame rate กันนะครับ เอาจริงๆมันก็ พอได้ พอได้ แล้วก็จุดนี้เลยมันคือจุดเสียของ Android นะครับ ที่เวลาการถ่ายรูป ถ่าย story อะไรพวกนี้ความละเอียดมันจะไม่เท่ากับ กล้องตัวจริง กล้องแบบกล้องของตัวมือถือจริงๆอ่ะ มันไม่รู้มาเพราะอะไรเหมือนกัน เพราะว่า Instagram เขาทำให้ตัวนี้ทำได้แค่นี้ ความละเอียดสูงสุดแค่นี้จริงๆนะครับ นั่นแหละ แต่ก็ frame rate ก็ใช้ได้ ทำที่เห็นเลย ถือว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ โอเค ต่อมาเป็นเรื่องของ YouTube นะครับ เดี๋ยวไปดู ภาพคร่าวๆกันนะครับ ทั้งภาพและเสียง คมกริบ เห็นไหม ตัวนี้เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ สวยงาม อื ม เสียงเนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าในตระกูล Redmi Note นี่ทำมาดีมาก แบบราคานี้คุณทำมาแบบ สุดยอดอ่ะ คือลำโพงนี่ผมยกให้จริงๆนะฮะ เสียงดังดูมีมิติเทียบกับเรทราคานี่คือ อลังการเวอร์วังมากๆนะครับเอาโอเคต่อมาเป็นเรื่องของกล้องนะครับ ตอนนี้ให้มาถึง สี่ ตัวนะฮะมีทั้ง เลนส์ปกติ เลนส์ wide depth sensor แล้วก็เป็นเลนส์ macro นะครับ ซึ่งมาดูกันนะฮะ การทำหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยค่อนข้างที่จะ เนียนใช้ได้ เห็นไหมน้องบุญมานะครับ ไปถ่ายหมามานะครับ เห็นไหมแล้วก็การถ่ายอาหงอาหารเนี่ย คมชัดดีนะครับ สีก็สีก็ตรงนะครับ ผมว่าสีมันตรงเลยแหละ แล้วก็มันดูมีมิติ อะไรให้มาดีนะครับ และก็สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือโหมดกลางคืน เออโหมดกลางคืนนี่คือแบบ ชอบอะ ชอบมันไม่ เอาจริงๆเรื่องอธิบายอะไรพวกนี้ผมอาจจะอธิบายไม่ถูกนะ แต่ว่ามันชอบอะ เห็นไหม การเก็บสีกับอะไรการบูสต์สีการอะไรแต่ว่าโหมดพวกนี้แบบ กลางคืนไม่ออกสำหรับถ่ายคนนะสำหรับถ่ายทั่วไปมากกว่า ถ่ายแบบสถานการณ์ทั่วไปแล้วก็นี่ โหมด macro อันนี้คือเจาะใกล้มากๆใกล้แบบ คือแบบเกือบจะติดแล้วอะที่เคมามันจะประมาณสองเซนติเมตรนะครับ ซึ่งจ่อลงไปเนี่ยแบบใกล้เวอร์ๆคือดูรายละเอียดการที่ให้มาคือมือถือราคานี้คุณเอาไปถ่ายเหรียญเอาไปถ่ายพระถ่ายอะไรที่มันต้องเอาใกล้ๆถ่ายโมเดลเนี่ย คุณเอาไปใช้งานแบบจริงจังได้อะ เออมันคือมันดีเห็นไหม การถ่ายอะไรทั่วไปนี่คือมันเก็บ ท้องฟ้าเก็บแบบเก็บสีอะไรได้ ฉูดฉาด โอเคต่อมาเป็นที่กล้องหน้านะครับ ตอนนี้กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ปึ๊บ อ่ะ มาดูไม่พูดมาก ไหม โอ้โห ไม่คิ้วอ่ะ <laughs> เออเอาจริงโทนสีมันก็โอเคนะมันตรงอยู่ ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดมาก นะครับโทนสีใช้ได้แล้วก็โหมดการถ่ายรูปก็ ค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหม อืมแต่งนงแต่งหน้าแต่งไปเถอะแต่ว่าแนะนำไม่ต้องแต่งดีกว่านะครับ เพราะว่ามีเนี่ยบางทีมันทำมันเวอร์นิดนึง เออคือไม่ต้องใช้เลยแหละ ปิดไปเลย ธรรมชาติดีสุดนะครับโหมด เอช ดี อาร์ เปิดกล้องหน้าได้ปกติ ดี เปิด เอ ไอ ได้ถือว่าโอเค นะครับโอเคตัวนี้เรื่องแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็มีชาร์จไว สิบแปด วัตต์ถามว่าอึดไหม มันอึด มันอึดนะ อึดสำหรับการใช้ หนึ่ง วัน แต่ว่าผมอาจจะลองไปใช้พวก แม็ก สาม อะไรพวกนั้นมันก็แบต ห้าพันห้าร้อย เนอะมันก็เทียบกันไม่ได้หรอก แต่ว่าในเกณฑ์ทั่วไปใช้ได้ แล้วก็ชาร์จไวก็ถือว่าโอเค สิบแปด วัตต์นะครับ ไม่ขัดใจ แต่คิดว่าถ้าไป ROM อื่นได้ก็ไป ROM อื่นดีกว่านะ เพราะ ROM Global สำหรับผมคิดว่าค่อนข้างจะมีปัญหา หน่อยๆ แล้วแล้วก็ไอ ตัวพวกเนี้ย ตัว สำหรับการโทรข้อความอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าจะต้องเปลี่ยนได้ต้องไป ROM อื่นนะครับ อ่ะ เรามาสรุปกัน คร่าวๆเล็กๆนะครับ จุดดีเลยคืออะไร ราคาแค่นี้คุณได้แบบ มือถือจอ Full เอช ดี สี่กล้องขนาดนี้ มีชาร์จไว มีสแกนนิ้ว มี Wi-Fi Dual Band นะครับ ซึ่งบอกเลยเลยว่าราคานี้นะตอนนี้หาแทบจะไม่ได้ หรือว่าได้ลองหามาดู โอเค ส่วนข้อพิจารณาสำหรับผมเลยก็คือ อ่าการรองรับ ซี เอ หรือว่าการรวมคลื่นกันของ สี่จี นะครับ ซึ่งใน Note เจ็ด เนี่ยมันมี สอง ซี เอ มาให้แต่ตัวนี้ดันไม่มีซะงั้น คืออันนี้คือผิดคาดมากๆ เพราะว่าตอนไปเอาก็คิดว่ามันคงจะไม่มีการลดการ drop สเปคอะไรลงนะครับ แต่พอไปเช็ค เอาจริงๆผมใช้เป็น SIM True นะครับ ซึ่งถูกตัดออกไปนะ ตรงนี้เสียดายมาก เสียดายแบบ เสียดายอะคือ Note เจ็ดอะมันจะมีความร้อนมีอะไรค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็พวกกล้องหน้าอะไรมันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือถ้าตัวนี้แบบมี สอง ซี เอ มาให้สักหน่อยนะ คือจะ สุดยอดมากๆ แต่ก็เสียดายอะเสียดายแบบถึงจะบอกราคานี้ก็เถอะ แต่เสียดายเล็กๆอะคือจาก Note เจ็ด มาตัวนี้ดันไม่ให้ซะงั้นก็ โอ้โห นะ จุดพิจารณาสำหรับผมก็ตอนนี้ก็เท่านี้แหละ เออใครมีปัญหา หรือว่าใครต้องการสอบถามอะไรยังไง ลองทักเข้ามาถามกันได้นะครับ ตอนนี้ที่ศูนย์ เอ เอส จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย จะเป็นค่าเครื่อง สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้นแหละครับ รวมๆประมาณ สามพันสองร้อย ที่เหลือจะเป็นค่าสมัครเน็ต อ่า เป็น ห้า กิก สิบ เดือนนะครับ ตัวนี้ไปที่ เอ เอส ได้ถ้ามีของก็ สามพันสองร้อย บาท จบๆ รีบไปนะครับ ตอนนี้คนแย่งกันเยอะมากนะครับ ตัวนี้ สามพันสองร้อย คุ้มแล้ว ใครที่ได้ไปก็ถือว่าโชคดีสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ นะครับ สวยงามเห็นไหมโอ้ย โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย